กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับบ่าวเป๋ครับท่านผู้ชม ผมยินข่าวว่ามื้อนี้เพิ่นจะแต่งขันห้าขันแปด ถวายดอกไม้ธูปเทียน ให้ปู่พญานาคหงอนแดงเนาะครับเนาะ หงอนสีแดงบักใหญ่เลยครับเทิงหัว คือบ่าวเป๋นี่เพิ่นกลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ เพิ่นเป็นลูกหลานพญานาคมาแต่ก่อนเนาะครับเนาะ ปู่พญานาคก็นำมาบอกเลขมาให้โชคบ่าวเป๋นี่ตลอด เคยถืกหนักถืกเป็นพันก็ถืก ลอตเตอรี่ก็เคยได้หลายแฮงครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่ 16 นี่บ่าวเป๋นี่ บอกเลข 2 โตมาแล้วครับ แล้วก็ไปรับชมว่าสิมีเลข 3 โตบ่ แต่บ่าวเป๋นี่สิจุดธูปนำโชคฝากเอฟซีนำครับ จุดธูปนำโชคไปฝากเอฟซีนำเนาะครับเนาะ ว่าสิเป็นเลขเด็ดเลขดีตัวใดก็ไปรับชมกับบ่าวเป๋ครับ ก็นั่งถ่าอยู่สวนหลังบ้านเนาะครับเนาะ เพราะว่าปู่พญานาคเพิ่นอยู่สวนข้างบ้าน ข้ามน้ำ อยู่ข้างน้ำ มีสาน้ำอยู่ข้างๆ สวนบ่าวเป๋ครับ ไปรับชมกันครับว่าบ่าวเป๋สิทำพิธีจังใดเนาะครับเนาะ สวัสดีครับบ่าวเป๋ สวัสดีครับ โอ้ย ครับผม มื้อนี้ก็มีโอกาสบ่าวเป๋เพิ่นสิไหว้ปู่พญานาคเนาะครับเนาะ ซึ่งเป็นปู่ญาติพี่น้องแน่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ที่บ่าวเป๋นี่เป็นเชื้อสายพญานาคเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็สิแต่งขันเนาะครับเนาะ
ครับผม
แต่งขันเตรียมขันเรียบร้อยแล้วครับนี่
ครับ
จะเฮ็ดจังไดแน่ครับ
ขันก็สิมีกล้วยหวีหนึ่ง ค่าคาย 30 บาท ดอกไม้ธูปเทียน เป็นขันห้าเนาะ มีแพรผืนหนึ่ง เหล้ากั๊กหนึ่ง
ครับ
วันนี้ก็สิได้ไหว้เพิ่นตามที่เพิ่นมาทวงหลายเทื่อแล้ว ตาม อันก็ได้ไปเบิ่งคลิปของอันบ่าวแอมกับทองมีสามดาวนะครับ เพิ่นก็ว่าให้เฮ็ดจักเทื่อแหน่ ก็เลยว่าลองเบิ่ง
ลองเฮ็ดเนาะครับเนาะให้เพิ่น
ครับ ก็บ่แม่นลองหรอก เฮ็ดอีหลีนั่นล่ะ
เฮ็ดอีหลีครับ เฮ็ดอีหลี
เฮ็ดอีหลีเอาจริงเลยสิได้เอาโชคใหญ่
สิได้โชคใหญ่ ครับ
อันตามที่เพิ่นมาให้
ครับ
อัน 52
ครับ
ที่เพิ่นมาบอกนั่นล่ะ
ครับ
หาอันเอฟซีมีบุญนำกันก็สิได้ถืก ได้ร่ำได้รวยไปเนาะ
ครับ
ครับผม อันมีเงินมีทองใช้ ผมก็ว่าสิไหว้ แล้วก็สิมีจุดธูปนำโชคไว้นำ
ครับ
เพื่อได้เป็นตัวเลขมาให้ฝากเอฟซี
ครับผม
ของทั้งสองอันช่องเนาะ
ครับผม ครับผม โอ้ย สาธุ สาธุ สาธุ
ครับผม
มื้อนี้เพิ่นไหว้เด้อครับ บ่าวเป๋ เพิ่นก็ขออนุญาตยืนเนาะครับเนาะ เพิ่นนั่งบ่ค่อยถนัดเนาะครับเนาะ เพิ่นนั่งบ่ค่อยถนัด
ก็ยังว่าบ่าวเป๋
ครับ ก็ยังว่าบ่าวเป๋
ครับผม
อันนี้เป็นธูปจุดแล้วก็คือผู้เฒ่าผู้แก่เป็นคนจุดเปิดทางให้บ่าวเป๋ครับ
ครับ
แต่บ่าวเป๋สิจุดธูปเก้าดอกอีกครั้งหนึ่งครับ ครับบ่าวเป๋
ครับ
ครับผม จุด สิอธิษฐานบอกปู่พญานาคอีกเทื่อหนึ่งครับ ที่เป็นปู่คุ้มครองบ่าวเป๋ครับท่านผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับท่านผู้ชม เพิ่นแต่งขันห้าล่ะครับ แต่งขันห้าล่ะ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิถามบ่าวเป๋ว่าวัดที่หลวงปู่เพิ่นบอกบ่าวเป๋ว่าเป็นพญานาคกันอยู่อำเภอใดจังหวัดใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ให้บ่าวเป๋จุดธูปก่อนครับ
สาธุเด้อ ขอปู่ อันตามที่ปู่ได้มาให้ลูกให้หลานนำเครื่องเซ่นเครื่องไหว้มาถวายลูกหลานได้เฮ็ดแล้วเด้อ บัดนี้ลูกหลานก็สิมาขออนุญาตให้ปู่อันหนุนนำให้มีโชคมีลาภตามที่ปู่ได้มาบอก 52 เด้อ ครับ 725 นี่เด้อปู่ ให้ดลบันดาลให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงเด้อ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อู้ ขนคิงลุกหยาบๆ แล้วครับ เพิ่นรับรู้แล้วครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเหล้าขาวกักหนึ่งเนาะครับ บ่าวเป๋เนาะ จุดธูปนำโชคครับ ดอกไม้ธูปเทียนกล้วยนี่ก็เป็นกล้วยดิบสดๆ ครับ มีผ้าแพรนำ
แพรผืนหนึ่ง
ครับ โอ้ สาธุ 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 ระวังหินเด้งเด้อครับบ่าวเป๋
มันฮ้อนเนาะ
พอแล้วอย่าไปจับ เอาหันทางสีแดงออกมาทางนอกครับ
เดี๋ยวเด้อ
เออ มีสำรองอยู่ครับ
ย่านหินมันเด้งคือว่า
ครับ
เห็นใหม่ๆ นี่เนาะ
ครับ ครับผม โอเค ติดแล้วครับ อันนี้เป็นธูปนำโชคของบ่าวเป๋ครับ ก็สิให้เบิ่งตัวเลขไปนำกันเนาะครับเนาะ แต่เลขตัวเก่านั่นก็คือ ตัวไหนครับบ่าวเป๋ครับ
52 ครับ
52
ครับ
เลขสามตัว
สามตัวก็สิ 752
752 ครับ
ครับ
เลข 7 นี่บ่าวเป๋มักเนาะ
แม่น
ครับผม อันละกะหลวงปู่ที่นั่งเบิ่งดวงเบิ่งหยังให้ เพิ่นอยู่ไสครับ
เพิ่นอันอยู่วัดป่าพระลานเพชร อำเภอภูสิงห์ ทางไปอันทางช่องสะงำพุ้นล่ะ
โอ้ ครับ ครับ ครับ
ใกล้ๆ วัดไพรพัฒนาของหลวงปู่สวงนั่นล่ะ เพิ่นเป็นลูกศิษย์เอกหลวงปู่สวงเลยเด้
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงบ่ครับ
ครับ โอ้ ตาม สาธุ อันประวัติเพิ่นนี่ เพิ่นติดตามหลวงปู่สวงมาตั้งแต่เพิ่นเป็นเณร
ครับ
เพิ่นก็เลยอันมีความอันนี้แน่ ศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่นคือกัน ครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นศิษย์หลวงปู่สวงอะนะ
เพิ่นก็มีวิชาติดตัวเนาะ
แม่น
ครับ จากหลวงปู่สวง ครับ โอ้ย ก็ขอบคุณบ่าวเป๋ได้หลาย
ครับ
วัดป่าภูพระลานเพชร
บ่ วัดป่าพระลานเพชร
วัดป่าพระลานเพชร
ครับ
อำเภอภูสิงห์
จังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม ไผอยากไปทำบุญทำศีลก็ไปเด้อเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็บ่าวเป๋นี่ก็เป็น ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ครับ
ครับ
ครับผม มื้อนี้ก็นำเครื่องเซ่นมาไหว้ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ถ้าเบิ่งธูปนำโชคกันเนาะครับบ่าวเป๋เนาะ
ครับผม
ก็เป็นอันเรียบร้อยพิธีเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม โอ้ย ก็ขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณบ่าวเป๋หลายๆ เด้อครับ ที่ให้ตัวเลขดีๆ เด็ดๆ ไปฝากเอฟซีเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม กราบขอบพระคุณครับบ่าวเป๋ สวัสดีครับ
ครับ
ให้มีโชคมีลาภ มีโชคใหญ่เด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
ครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิให้เบิ่งตัวเลขครับ แต่ก็เสียงหมูนะครับ บ่าวเป๋เพิ่นก็เลี้ยงหมูนำอยู่ครับ พี่ทั้งพี่ครับ หมูป่าครับ พาไปเบิ่งหมูป่าคราวหนึ่งแล้วก็สิพามาเบิ่งตัวเลขของธูปนำโชคเนาะครับเนาะ มาถ้ามันตรงกันกับเลขที่บ่าวเป๋ให้มา 25 ครับ โอ้ ตัวกำลังงามครับท่านผู้ชม อันนี้แม่มัน อันนี้แม่หมูครับ ถืกแบบหมูๆ ล่ะครับ งวดนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> กลับมาเบิ่งทางพี้ครับ มาเบิ่งทางพี้ครับผม ว่ามีตัวใดเนาะโผล่ขึ้นมา ยังบ่เห็นอยู่ครับ ยังบ่เห็นเนาะครับเนาะ ทางพุ้นก็เป็นหม่องปู่พญานาคเพิ่นอยู่เด้อครับเด้อ พุ้น ทางพุ้นมุมสนทางพุ้นครับ หม่องฮิมน้ำพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งครับ ฟังทางพี้ครับ ปู๊นโพนพุ้นล่ะครับท่านผู้ชม พุ้นน่ะ โพนพุ้นล่ะครับ เป็นโพนใหญ่เนาะครับ ที่หม่องปู่พญานาคเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นสิงสถิตอยู่หั่น ที่มาบอกเลขบ่าวเป๋เนาะครับเนาะ น้ำท่วมครับ น้ำท่วมไปบ่ได้ครับท่านผู้ชม ก็มีน้ำมีหนองสาอยู่แถวนั้นเนาะครับเนาะ บริเวณนั้นครับ ไปเบิ่งธูปนำโชคกันครับ หัวเลข 4 โผล่ขึ้นมาแล้วครับ หัวเลข 4 โผล่ขึ้นมาเนาะครับเนาะ ใจเย็นๆ ครับ รออีกสักครู่ ครับท่านผู้ชม ก็เห็นมาสองตัวแล้วครับ เป็น 48 ครับท่านผู้ชม 48 48 เนาะครับนี่ เป็นเลข 8 กับเลข 4 แต่ถ้าลุ้นอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ ว่าบ่าวเป๋นี่ บ่าวเป๋จุดธูปสิได้เป็นเลขสามตัวตัวใดเนาะครับ แต่เลขความฝันบ่าวเป๋เนี่ยก็ยังอยู่คือเก่าครับ ยังอยู่คือเก่า ยังอยู่คือเก่าอยู่ โอ้ เสียงหมูเพิ่นเลี้ยงหมูก็ขอโทษขออภัยครับ 52 เด้อครับ บ่าวเป๋บอก 52 ตัวนี้เป็นรูปธูปนำโชค เลขธูปนำโชคครับ ครับท่านผู้ชม เลข 3 ตัวก็เห็นออกมาแล้วเด้อครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลข 483 483 ครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลข 483 เด้อครับเด้อ เลขนำโชคของบ่าวเป๋เป็นคนจุดนะครับเนาะ จุดถวายปู่พญานาคครับ ที่เป็นปู่ของบ่าวเป๋เนาะครับเนาะ เพิ่นเป็นเชื้อสายพญานาคมาเกิดครับ 483 483 เลขปู่พญานาคมาบอกก็คือ 25 ครับ แล้วก็ค่าครูค่าคายเพิ่นนี่เพิ่นว่า 30 บาทครับ ก็เอา 30 กันไว้นำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ค่าคายเพิ่น 30 บาทครับ นี่แหละครับผม เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิจดตัวเลขของบ่าวเป๋ไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชม มาย้ำโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ มาย้ำโค้งสุดท้ายครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชม ไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับ ตัวเลขของบ่าวเป๋ครับ ตัวเลขบ่าวเป๋นี่เป็น 52 52 ยังอยู่คือเก่าครับ 52 ยังบ่ไปไส เพิ่นว่ายังบ่เคลื่อนครับ แล้วก็เลข 3 ตัวนี่ 752 752 752 นี่เป็นเลขมักบ่าวเป๋ครับ บ่าวเป๋มักชอบส่วนตัวเนาะครับเนาะ มาฝากเอฟซีครับ แล้วก็เลขจุดธูปนำโชค เลขจุดธูปนำโชคนี่เป็นเลข 483 483 ครับ แล้วก็เลข 30 นี่เป็นเลขค่าครูเนาะครับเนาะ ค่าครูใส่ในพานขันดอกไม้ถวายปู่พญานาคหงอนแดงครับท่านผู้ชม นี่ล่ะก็แคปหน้าจอไว้ครับ เอาไปซื้อลอตเตอรี่เบิ่ง หามีโชคใหญ่กับบ่าวเป๋งวดวันที่ 16 ครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2565 เนาะครับเนาะ 752 752 เน้นๆ นั่นก็คือ 52 52 ครับ 30 นี่ค่าคาย แล้วก็ 482 นี่ 483 นี่เป็นเลขนำโชคครับ ก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับบ่าวเป๋เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ ให้มีโชคมีลาภ ร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับ